พี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงห้าสิบกำลังสิห้าโมงแล้วพี่น้อง มื้อแลงเขาสิได้ไปสวนยาง มันสิอยู่พากันอยู่สามคนนี่พี่น้องหัวแต่เอามาได้มือเดียวพี่น้องนี่ อันนี้ท้องก้อนหางขวด อืมอันนั้นท้องแทงนอนหลับแล้วพี่น้องอยู่ในกอง จักสิพาอยู่กันได้บ่ดอกพี่น้อง <laughs> มาแต่เอามาอยู่ใหม่ ก็สิปล่อยไว้ล็อกไว้นี่เทอาหารเทน้ำไว้ ไปพากันอยู่สามตัวมันนั่นแหละนั่นนอนหลับแล้วในกอง เย็นกับสีหกหกหน่อยแน่จักหน่อยแล้วพี่น้องก็หัวแต่มาอยู่ บ่ได้สองมือก็ ของยังก็ท่านได้เก็บได้เมียนอยู่ วงตึงอยู่เขาเขาไปอยู่ในบ้านเขาเลยออกมาอยู่หน้า อันนั้นก็ไต่เทียนจ้ะพี่น้องอันบูมนอนหลับอยู่ ไต่เทียน อันนี้มีไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ ดึงแต่สายไฟถึงยามมื้อแลงก็ไปอาบน้ำสางแล้วมื้อแลงก็สิเป็นท่ายอันอาบน้ำสางให้เบิ่งนะพี่น้องตักน้ำสางอาบ คือสมัยเก่านี่แหละ สมัยแตะเก่าแตะก่อนเนี่ยตักน้ำสางอาบนี่แหละให้เบิ่ง มื้อซื้อเช้าสิพากันยังไง <laughs> ปล่อยมันไว้สามแม่ลูกเลยอยู่นำกันพากันนอนหลับแล้ว พาลูกอยู่เด้อมื้อแลงเข้าใจบ่ไปไปกรีดยางเด้อมื้อแลงอ่ะ บ่กรีดยางบ่มีเงินซื้ออาหารให้กินเด้ใจบ่ เออใจ